สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับส้มโอนะ เป็นช่องครอบครัวเลยคันนี้นำเสนอมากเลยค่ะสำหรับรถสไตล์นี้เลยนะ รถครอบครัว7ที่นั่ง Sienta 1.5V คันนี้ตัวท็อปสุดไม่พอค่ะ คันนี้มาพร้อมกับชุดแต่งที่เป็นล้อ TRD และยางเป็นตัว Pirelli นะ สัญชาติอิตาลีใหม่กริปสวยมากค่ะ ไม่พออีกนะสำหรับคันนี้นะเซ็ตช่วงล่างมาแล้วเป็นตัว S ได้รับรองค่ะ ท่านใดที่ชอบรถที่พร้อมชุดแต่งเซ็ตช่วงล่างอย่างดีมาแล้วโอ้ยรีบพูดไปหน่อย อันนี้ออปชั่นแน่นจริงค่ะ ไล่ไม่ถูกเลยนะสำหรับคันนี้เลยห้ามพลาดเลยค่ะ แล้วราคาดีมากเพิ่งเข้ามาเลยนะ บอกเลยค่ะ จัดด่วนเลยค่ะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 519,000 บาทค่ะ บอกเลยค่ะว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาเลยนะสำหรับตัวชุดแต่งเดี๋ยวมาดูดีไซน์ของหน้าเขาก่อนค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Sienta 1.5V นะ ไฟเป็น LED ลูกค้าท่านเดิมเจ้าของท่านเดิมค่ะ ใส่ตัวโลโก้ไฮบริดแต่งมาแล้วเรียบร้อยไม่พอนะ มีเพิ่มเติมพิเศษเลย ในส่วนของล้อค่ะ ล้อแม็กนะ เป็นตัว TRD ของแท้เลยนะ แล้วยางเป็นตัว Pirelli ค่ะ เป็น R15 มีเพิ่มอีกก็คือช่วงล่างที่ส้มโอแจ้งเลยอะได้ตัว S Drive มาแล้วเรียบร้อย อันนี้เซ็ตช่วงล่าง แค่ค่าชุดแต่งนี่ก็เกือบแสนแล้วนะ คันนี้ที่ได้ไปค่ะ กล้องมองรอบคัน 360 องศามีมาครบสำหรับคันนี้เลยนะ Sienta 1.5V ได้ประตูสไลด์ซ้ายขวา เรามาชมกันค่ะ คันนี้บอกเลยโลโก้ชุดแต่งจัดเต็มมากคุ้มค่าคุ้มราคาเบ็ดเสร็จนี่ชุดแต่งนี่เกือบแสนเลยนะสำหรับสไตล์นี้หรือท่านใดที่อยากได้นะ รถครอบครัวที่แต่งไปแล้วพร้อมใช้งานคันนี้บอกเลยค่ะว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากสำหรับคันนี้ค่ะ ราคาดีนะ เพชรยนต์เปิดตัวอยู่ที่ 519,000 บาทเท่านั้นเองผ่อนต่อเดือนค่ะ เพียงเดือนละ 9,100 บาท สนใจซื้อสดหรือฟรีดาวน์ผ่อนทักด่วนเลยค่ะ เรามาชมภายในค่ะว่าภายในคันนี้มีอะไรให้เล่นกันบ้าง มา ภายในนะบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสภาพใหม่จริงๆค่ะ แล้วก็เจ้าของเดิมดูแลดีมากนะ เป็นตัวนี้เป็นยูริเทนค่ะ แล้วก็เป็นหนังเป็นกระจกไฟฟ้าแล้ว 4 บานปรับพับได้ไม่พอนะ คันนี้ค่ะ ฟังก์ชันมาค่อนข้างครบ เดี๋ยวเราไล่ดูกันเลย ปุ่ม Push Start มาแล้วเรียบร้อยสำหรับตัวนี้เลยเป็น Sienta ตัวท็อปนะ ฟังก์ชันการเปิดปิดประตูเป็นประตูสไลด์ทั้งซ้ายและขวาเลยค่ะ สามารถเปิดปิดจากผู้ขับได้ คันนี้บอกเลยตอบโจทย์ไซส์ครอบครัวค่ะ ห้ามพลาดเลยท่านใดสนใจอยากได้รถไว้ใช้นะ หรือเดินทางนะบอกเลยว่าคันนี้ ชุดแต่งครบ ฟังก์ชันครบ ตัวท็อปราคาดีด้วยนะ พวงมาลัยเป็น multifunction แล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้เป็นตัวมาตรวัดเนาะ ก็เน้นการใช้งานเป็นหลักเลย ลักษณะนี้เลยค่ะ ไม่พอนะ ตัวหน้าจอนี้คือแบบดีมาก เดี๋ยวสโมเปิดให้ดู คันนี้เพิ่มเติมมาได้กล้องมองรอบคัน มันดีมากค่ะในสำหรับรถครอบครัวสไตล์7ที่นั่งนะ ฟังก์ชันนี้มีแล้วดีคุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ แต่ดีสุดคือชุดแต่งที่มันราคารวมๆแล้วเกือบแสนเลยค่ะ แล้วตัวแอร์ค่ะ แอร์เป็นแอร์แยกออโต้ปรับ control ได้แต่ตรงนี้เลยนะ เกียร์ออโต้มาแล้วเรียบร้อย อันนี้ปรับพับได้เป็นเบรกมือค่ะ เบาะนะ มันดีมากเลยเบาะเป็นเบาะหนังแล้วเรียบร้อย เดินได้แล้วก็ตีตะเข็บด้วยเป็น สลับสีส้มค่ะ ตรงนี้เลย คือเป็นหนังทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้เป็นหนัง soft touch ทั้งหมดเลย แล้วก็มีตัววางเท้าแขนให้ด้วย บอกเลยค่ะว่าคันนี้นะ ใครได้ไปนะ คุ้มค่าคุ้มราคาแค่ชุดแต่งก็เลิศแหละ เรามาดูกันค่ะว่าในส่วนนี้ มา เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้ามาแล้วเรียบร้อยนะสำหรับผู้โดยสารตอนกลางค่ะ ออปชันแค่นี้ยังไม่พอนะสำหรับคันนี้เลย มีจอมาให้เรียบร้อยด้วยสำหรับตัวเซนต้าบอกเลยว่าเป็นรถครอบครัวที่อเนกประสงค์มากเลยค่ะ ใครได้ไปหรือสนใจนะ ซื้อเพิ่มเติมเอาไว้ใช้งานส่วนตัว เดินทางเป็นแก๊งครอบครัว คันนี้ได้มีกล้องบันทึกหน้าจากทางโตโยต้ามอเตอร์มาแล้วเรียบร้อย คันนี้คือซื้อไปใช้งานได้สบายๆเลย มีอันนี้แถว2ค่ะ ก็เป็นเบาะหนังนะ ลักษณะเบาะหนังเดินได้ตะเข็บเป็นสีส้มเช่นเดียวกัน กว้างนะจริงๆอ่ะกว้างมากเลย แล้วก็มีตัวจอมีแอร์ค่ะ แอร์ก็จะมีตัวแอร์เป็นสามารถ control จากแถวกลางได้เนาะแล้วก็มีไฟเดี๋ยวเราไปดูซิแถวหลัง เพิ่มเติมแล้วเป็นประตูสไลด์นะ ใช้งานง่ายเลย แค่เราแบบกดแล้วก็จะบอกว่าขึ้นลงง่ายมากเพราะรถลักษณะนี้คือเหมาะสำหรับเดินทางแก๊งปาร์ตี้ไม่พอค่ะ ครอบครัวนะที่มีผู้ใหญ่หรือว่า ผู้สูงวัยก็ขึ้นลงง่ายค่ะ เด็กอีกอันนี้ตอบโจทย์มีจอหลังให้ ลูกๆ แล้วก็ดูหนังสะดวกสบาย ประตู ค่อนข้างใช้งานง่ายนะ เป็นยกค่ะเป็นโช้ค คันนี้แต่งมาเต็มค่ะได้พรมเป็นพรม 3D เป็นพรมที่ลูกค้าติดมาให้เราเรียบร้อย ก็คือมีพรมยันแถวหลังก็คือสามารถใช้งานได้ง่ายมากเลย มีถาดท้ายมาแล้วเรียบร้อย อันนี้คือแถวหลังค่ะ พับแยกได้ค่ะ 50-50 ค่ะตัวนี้ค่ะ แล้วบอกเลยนะว่าคันนี้ใครได้ไปอ่ะ ห้ามพลาดจริงๆ คุ้มค่าแค่ชุดแต่งก็คุ้มค่าแล้วค่ะสำหรับคันนี้เลย ฟังก์ชันครบนะสำหรับรถครอบครัว7ที่นั่ง โลโก้มี TRD มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแค่ยางแค่ล้อแม็กช่วงล่างก็เกือบแสนแล้วนะ แต่ว่าลูกค้าซื้อต่อไปก็คือในราคา 519,000 บาท บอกเลยค่ะ ฟังก์ชันครบตัวท็อปคันนี้ห้ามพลาด สไลด์ไฟฟ้านะคะ ทั้งสองฝั่งเลยทั้งซ้ายและขวาเลยขึ้นลงง่ายสะดวกสบายค่ะ แล้วการปรับพับก็ขึ้นง่ายเช่นเดียวกัน เพราะว่ารถมันเป็นที่แบบไม่ได้สูงมากค่ะ คราวนี้ขึ้นลงสะดวกสบายตอบโจทย์สุดๆเลย ด้านในนะคะ ลักษณะเช่นเดียวกันเลย เป็นเบาะหนังค่ะเดินได้ตะเข็บเป็นสีส้มแล้วเรียบร้อยพรมมาครบหมดแล้วค่ะสำหรับคันนี้เลย ห้ามพลาดจริงๆ ไม่อยากให้พลาดเลยเพิ่งมาเลยค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจอยากได้รถครอบครัว7ที่นั่ง ที่มีแผนที่จะใช้เร็วๆนี้นะคันนี้ตอบโจทย์เลยด่วนๆเลยค่ะ 519,000 ราคาดีขนาดนี้ ฟังก์ชันสภาพคือใหม่จริงๆหนังนี่คือไม่มีริ้วรอยเลยค่ะคันนี้ ปะ ทักด่วนเลยนะคะ เดี๋ยวส้มโอให้ช่องทางการติดต่อนะสำหรับคันนี้เลยบอกเลยค่ะว่าเข้ามาแล้วอาจจะไปไวมากสำหรับตัว Sienta 1.6V คันนี้ตัวท็อปที่ฟังก์ชันครบไม่พอชุดแต่งอะไรยังมาเต็มอีก เจ้าของเก่าดูแลดีมาก ๆ เลยนะคะ คันนี้ใครได้ไปนะคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่ที่ 519,000 หรือผ่อนเพียงเดือนละ 9,100 บาท เงินเดือน 18,000 สามารถฟรีดาวน์ แล้วก็ผ่อนตาม rate ที่แจ้งได้เลยค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคามากเลย ห้ามพลาดจริง ๆ นะ อยากแนะนำนำเสนอมากเลยค่ะ ในส่วนของตัวรถค่อนข้างใหม่กริบสีดำไม่มีริ้วรอย ไม่มีขนแมว ไม่มีรอยบุบไม่มีลักยิ้มใดๆแค่ล้อแค่นี้ก็จัดเต็มมากๆเลยค่ะ ห้ามพลาดจริง ๆ เลยนะคันนี้ สนใจทักหาส้มโอด่วนได้เลยนะคะ 0918459213 นะคะ